ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง Take off.
น้องซีเรากำลังใช้ ดูแลด้วย RD2551 ใช่ไหมครับ ส่วนผสม RD2551 ที่เราใช้กับโดรนในกับทุกๆพืชไร่ตอนนี้ซีใช้สัดส่วนเท่าไหร่ครับ
น้ำ20 ลิตรกับ RD 25 ซีซี
อ๋อครับ
เป็นสูตรเข้มข้นครับพี่
ใช้สูตรเข้มข้นนะโอเค ที่ว่าประหยัดก็คือตรงนี้นี่เองคือเราไม่ได้ใช้เยอะเลยนะครับ
1号水泵油压误差过大。
ใช้น้อยมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ถ้าเจ้าของเกษตรเจ้าของสวนเขาไม่มีโดรนอ่ะแล้วเขาจะใช้เป้ฉีดได้ไหม
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้นะ
สวัสดีครับครับ
เดี๋ยวเราจะลองเอาฝรั่งเข้ามาชั่งเพื่อจะ ตรวจสอบว่าเขามีน้ำหนักประมาณไหนต่อลูกนะครับ
ครับผม
ครับ เราเอาตัดออกมาเลยครับ
นะครับ จะเริ่มตัดแล้วครับ
เราจะมีตาชั่งครับ โดยประมาณนะครับนี่ช่างแบบตาชั่งอย่างนี้
เราจะเอาขึ้นบนเลยก็ได้
ครับก็นี่ก็เป็นที่เราตัดเก็บมานะครับนี่คือฝรั่งปลอดสารพิษนะครับ เป็นฝรั่งคุณสุขภาพ ฝรั่งคุณภาพนะครับ
ฝรั่งคุณภาพเพื่อสุขภาพ
ครับ
โดย
สองลูกก็คือครึ่งโลโดยประมาณของลุงไหมเฉลี่ย อันนี้มีสองสายพันธุ์รวมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ กิมจูอันนี้สุยมี่ใช่ไหมฮะ
5 โลกว่า โลหนึ่งขีด
ก็โดยประมาณ5ผล5ลูกได้1โลไม่ธรรมดาและที่สำคัญคือเขาเป็นผลไม้ที่ปลอดสาร
ค่ะ ค่ะปลอดสาร
อย่างเมื่อกี้คุณนิดว่าไง เพื่อคุณ
ฝรั่งคุณภาพเพื่อสุขภาพ โดยดูแลด้วย RD 2551
ครับ คือเมื่อก่อนเนี้ยอาจจะจำนวนอาจจะยังไม่มากเพราะเรามีการทำคล้ายๆว่าเพื่อศึกษาจำนวนยังน้อยเพราะฉะนั้นยังไม่มีผลออกไปสู่ตลาดเยอะแต่ตอนนี้คือเราปลูกขึ้นมากขึ้นแล้วก็ใช้ RD25 ดูแลอย่างต่อเนื่อง
ค่ะแล้วก็ครบอายุการเก็บเกี่ยวที่เขาจะเจริญเติบโตเต็มที่ที่จะให้ผลผลิตเรา ทั่วทั้งแปลง
ตอนนี้เราก็เลยอยากจะ เชิญชวนหรือว่า ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในช่องท่านดรกรเนี่ยถ้าต้องการได้ผลไม้สุขภาพดีแบบนี้ เรามีช่องทางที่เขาให้คือเราไม่มีการเอาไปวางขายตลาดเพราะว่าลูกค้าเดิมจับจองไว้แล้วแต่เราเปิดโอกาสให้ท่านอื่นไหม
ก็ เปิดโอกาสให้ท่านอื่น ทำการ pre-order ได้เลยนะคะติดต่อที่คุณกมลทิพย์นะคะเจ้าของสวนโดยตรงหรือถ้าจะสนใจศึกษาแบบเอ๊ะ
ครับ
RD 2551คืออะไรนะใช้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ถามคุณกมลทิพย์ได้หรือสอบถามท่าน Dr.Gon โดยตรงนะคะ 0863280914 ค่ะ
นี่นะครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมื องไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา